สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาเป็นช่างติดตั้งระบบดิจิตอลทีวีหอพักหนึ่งวันนะครับ ก็วันนี้ก็ทำงานบนที่สูงหน่อยนะครับ อันนี้คือดาดฟ้าของหอพัก โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ แล้วก็ ประกอบแผงก่อน ขั้นตอนแรกแกะแผงออกมาแล้วก็ทำการ ต่อตรงนะครับ แผงเขาจะมีสองท่อน เขาจะทำมาสองท่อนเพื่อที่จะว่าทำให้มันสั้นเพื่อที่จะ ทำการเก็บขนส่งง่ายนะครับ เราออกมาเราก็จะมาต่อตรงก่อน ก็จะเขาจะมีเหล็กประกบให้เราทุกอย่าง ใส่ประกบเข้าไปแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับในการขันเข้าไปให้แน่น หลังจากที่ใช้ประแจขันจนแน่นนะครับ เราก็จะมาประกอบอ่าเราก็จะมาประกอบส่วนหัวของแผงนะครับ ก็จะเป็นตัวเล็กตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เขาก็จะมีรูให้ใส่อยู่แล้วนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็มีน็อตตรงนี้ให้หมุนเป็นตัว น็อตหางปลาด้วยนะครับหมุนเข้าไป ต่อไปก็ใส่ตัวส่วนหัวของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะมี ตัวประกบสามทางนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปให้แน่น ใช้เวลาประกอบอยู่ประมาณสักห้านาทีนะครับ ผมก็ประกอบแผง ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาขึ้นไปติดตั้งบนเสา tower ข้างบนดาดฟ้าหอ ก่อนจะนำขึ้นไปติดตั้งนะครับ ก็ ต่อสาย อาร์ จี หก เข้ากับแผงให้เรียบร้อยนะครับ พันให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ส่วนบนเสา tower ข้างบนหอนะครับ ข้างบนดาดฟ้าเนี่ยมันก็จะมีแผงเก่าที่เป็นสิบยี่สิบปีแล้วตรงนี้ผมก็จะเก็บออกให้ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ บังสัญญาณนะครับ จะทำให้แผงของเรารับสัญญาณได้ไม่ดีนะครับ หลังจากที่เราเก็บแผงเก่าลงมาหมดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่แผงใหม่เข้าไป ก็ใส่เข้าไปก็จะหมุนหลวมๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ มาตั้งค่าหมุนหาสัญญาณว่าหมุนไปทางไหนจะรับสัญญาณได้ดีนะครับ ส่วนการตั้งรับสัญญาณนะผมจะมีเครื่องวัดหนึ่งตัวเป็นเครื่องวัดสำหรับ ดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเช็คสัญญาณนะครับ ว่าสัญญาณ หมุนแผงไปในทางที่ ถูกต้องหรือเปล่า สัญญาณแรงพอหรือเปล่านะครับ สำหรับคนที่ติดตั้งเองนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องนี้นะครับ
พี่ล็อกแล้วเหรอนะ
ก็ต้องมีคนหนึ่งอยู่ข้างบนและคนหนึ่งไปที่ทีวีนะครับ
พี่ล็อกแล้วเหรอ
เพื่อที่จะดูว่าทีวีชัดหรือเปล่า ถ้าไม่ชัดก็จะหมุนนะครับ
เจ็ดสิบเก้าเก้าสามหก
ถ้ามีเสียงร้องอย่างนี้ก็คือมีสัญญาณนะครับ ก็จะตั้งสัญ อ่า อยู่ประมาณสี่ สี่คลื่น ห้าคลื่นนะครับ
สี่ศูนย์ หกแปดแปดห้าว้า อืมได้แล้ว
พอสัญญาณได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สาย อีกด้านหนึ่งนะครับ แหย่ลงไปข้างล่างนะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้ถ้าเป็นติดตามบ้านนะครับ เราสามารถเข้าหัวแจ็คทีวีแล้วก็เสียบดูทีวีได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมติดที่หอนะครับ ทีวีมันจะมีหลายเครื่องนะครับ ผมก็จะเอาเข้า บูตเตอร์ก่อนนะครับ เราก็จะแหย่ลงไป ปลายสายฝั่งนี้นะครับ ถ้าเป็นตามบ้านมีทีวีเครื่องเดียว แล้วก็สามารถที่จะเข้าแจ็คทีวีแล้วก็เสียบดูทีวีได้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากตัวนี้นะครับ ผมติดตั้งเป็นระบบหอพักนะครับ ต้องเอาไปเข้าบูตเตอร์ก่อนนะครับ บูตเตอร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ขยายสัญญาณให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อทีวีสำหรับหอพักที่มีอยู่หลายเครื่องนะครับ บูตเตอร์ที่เราจะซื้อมาใส่นะครับ ก็ต้องมีคุณสมบัติในการ กันสัญญาณ ห้าจี รบกวนด้วยนะครับ ถ้าจะใช้ตัวเก่าแบบนี้ก็ต้องมีตัวฟิลเตอร์ กันสัญญาณ ห้าจี รบกวนนะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปในบูตเตอร์แล้วนะครับ บูตเตอร์ตัวนี้ก็จะขยายสัญญาณเพิ่มมา แล้วก็ออกมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าตัวแยก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายแล้วก็ไปเข้าตัวแยกตัวสองตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะแยกสัญญาณออกมาแล้วก็ วิ่งลงไปหนึ่งเส้นต่อหนึ่งชั้น จากนั้นตามชั้นก็จะมีตัวแยกแยกไปตามห้องอีกทีหนึ่งแล้วแต่ระบบหอที่เขาวางเอาไว้นะครับผม